นี่ทา บี แอล มาเนี่ย หมายถึงปัจจุบันนะไม่ได้ใช้แล้ว หน้าเป็นอย่างเงี้ย อืม ผลมา ผลกระทบ <laughs> หน้าพัง ไม่อยากใช้อะไรแล้วอะ มันแบบว่า มันร้อนแสบแล้วก็คันแพ้ง่าย พอแบบว่าเดินไปแดดร้อนๆก็ไม่อยากทำอะไร อืม ประมาณนี้แหละ ครีมพวกนี้มันจำกัดความสามารถเราเว้ยให้ออกแดดไม่ได้ อืม ต้องคิดดูดีๆเลยนะ มีหลายตัว คิดคิดดูดีๆ <laughs> อยากอยากบอก มาดูดูคิวเพจเก้าสิบเก้าสิบเก้า ถ้าเราปกติไม่ใช้ครีมพวกนี้เราจะใช้ครีมพวกนี้ได้ อาจจะไม่ได้แล้วตอนนี้ เนี่ย มาสคาร่ามีอะไร เห็นแล้วก็สักหน่อย <laughs> พวกมึงไงสักหน่อย <laughs> เรื่องปกติอะขายของเลยนะ ต้องแต่งหน้าด้วยเหรอวะถึงขายได้ มันเหมือนแบบ มันต้องแบบว่าดูแลตัวเองปะหรือว่าไง ไม่ให้คนอิจฉาอย่างงี้ใช่ปะถึงแต่งหน้าเป็นใช่ปะ แต่ฉันว่าแม่ค้าไม่ไม่มีใครอิจฉาอะไรเลย มันจะอิจฉาได้ไงวะก็ก็เขาต้องนั่งขายของเขาแบบว่าอาชีพเขาอะต้องขายของอะที่อิจฉามันคือยังไง ฮะ จะเป็นคุณนาย <laughs> จะเป็นจะเป็นคุณนายครีมผิวสั่ง ขายของไปก่อนนะมึง